สวัสดียามเย็นค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็เข้าสวนยามเย็นเนาะ กูรูก็มีเรื่องที่จะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ พาชมสวนผักกาดเขียวปลีของกูรูโซนนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่กูรูจะเล่าเรื่องให้ฟังเนาะ วันนี้กูรูเนี่ย ไม่ได้อยู่บ้านเกือบจะทั้งวันเนาะ ไปธุระมานะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือผักเขียวปลีของเราเนาะ กำลังงามเลยโซนนี้ โซนโน้นก็กำลังงามนะคะ อยู่ทางโน้นนะคะพี่น้อง เขียวปลีของกูรูสามโซนนะคะพี่น้องจ๋า กำลังจะสร้างกอ อันนี้ก็คือผักชีโบราณนะคะ นี่ค่ะ หอมมากเลยผักชีโบราณนะ มันกอจะไม่ใหญ่เท่าผักชีตลาดนะ ใบมันก็จะเล็กกว่าผักชีตลาดนะคะพี่น้องจ๋า แต่หอมมากๆ อยู่ใกล้อย่างนี้ก็หอม ไม่ต้องไปทำอะไรมัน เดินผ่านมันก็หอมนะคะ อันนั้นก็เป็นผักคะน้าที่กูรูจะเอาไปปลูกแปลงตรงนี้นะคะ ผักมันหมดแล้วนะคะ ผักกวางตุ้งแปลงนั้นนะคะ กูรูก็จะถอนทิ้งแล้วก็ขายแขนงมันไปแล้วเนาะ ก็ยังมีแขนงอยู่แต่กูรูก็จะถอนทิ้งจะปลูกคะน้านะคะพี่น้องจ๋า กูรูว่ากูรูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเนาะ วันนี้ไปธุระมาเนาะพี่น้อง ไปธุระมา แล้วก็ กูรูกับพ่อบ้านเนาะ ไปธุระต่างอำเภอเนาะ ก็ไปเจอกระเป๋าตังเขาร่วงนะคะ ร่วงจากรถซาเล้งเนาะ เขาไม่เอาไว้ เขาไม่เอาคล้องคอไว้เนาะพี่น้อง แต่เขาเอาวางไว้บนซาเล้งอะไรนี่แหละค่ะ รถเขากำลังขึ้นสะพานเนาะ รถซาเล้งเขานะ รถกูรูตามหลังแล้วก็มีอีกสองสามคัน อีกเลนหนึ่งนั้นนะ เขาก็ตามมาเนาะ กูรูก็บีบแตรเรียกเขานะ พ่อบ้านของกูรูอะเรียกให้เขาหยุดว่ากระเป๋าเขาหล่น เขาก็ไม่หยุดเนาะ กูรูก็ลงไปเก็บกระเป๋าเขา ต้องมีเงินเยอะเลยล่ะค่ะพี่น้อง กูรูว่านะ แต่เราก็ไม่ดูของเขาเสียมารยาทเนาะ เราก็รีบขับรถ ไปหาเขานะคะ เขาก็ไปไกลแล้ว แต่พอดีเขาคงนึกขึ้นได้เรื่องกระเป๋าเขาเนาะ เขาก็ว่ากลับมาเราก็เลยโบกมือเรียกเขานะคะ ให้เขามาเอากระเป๋าตังค์ที่เราเนาะ แต่กูรูเป็นคนลงไปเก็บนี่รู้สึกว่ามันหนักมากอยู่นะคะ เขาคง ถ้าไม่ใช่กูรูกับแฟนไปเจอเนาะ ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงเอาไปแล้วล่ะ แต่เราสองคนคิดว่าเขาก็คงทำงานหนักอย่างเรานะคะ ที่ทำเงินร่วงอย่างนั้นเนาะ ถ้าเขาบางทีก็จะต้องไปใช้อย่างอื่นอะไรอย่างนี้เนาะ กูรูก็เลยกับแฟนนะ คืนให้เขาเลย โบกมือเรียกเขาเลย พอเขา ถ้าเป็นบางคนนี่จะกลับรถกลับบ้านเลยล่ะนะ แต่เราก็ไม่ทำอย่างนั้นเนาะ แต่กูรูก็ไม่ได้ถามชื่ออะไรเขาเลย ต่างคนไม่ได้ถามกันนะคะ มันยังไงอะ มันอยู่กลางถนนเนาะ ก็เลยไม่ได้ถามกันเลยว่าใครเป็นใครอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนโลภ เราก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีเนาะ ถึงจะทำเห็นของหล่นเราก็ต้องตามเขาให้เจอ แต่ถ้าเราไม่เจอเขานะ ไม่ทันเขานะ เราก็จะต้องไปสถานีตำรวจนู่นละค่ะ จะต้องเอาไปอย่างนั้นเนาะ แต่นี่พอดีเขาก็กลับรถวนมา กูรูก็เรียกเขาทันที เขาก็จะเลยไปแล้วนะคะ เราก็หมุนกระจกรถโบกมือให้เขาจอดเนาะ เขาก็จอดนะคะพี่น้อง เขาก็ขอบคุณเราใหญ่เลยนะคะ <laughs> พี่น้องจ๋า การที่เราได้ทำความดีอะไรหลายอย่าง แต่กูรูก็เคยเจอเงินบ่อย ก็เรียกเจ้าของเอาทุกทีนะคะพี่น้อง แล้วกูรูจะพาชมนี้ ที่เราไม่ได้อยู่บ้านเกือบทั้งวัน ก็นี่เลยค่ะพี่น้องจ๋า นกค่ะ นกมาจิกกินใบผักของกูรูหมดเลย ผักกำลังโตนะคะ กลับมานกเต็มสวน <laughs> พี่น้อง นี่ค่ะ เรื่องเล่าของกูรูก็มีอยู่แค่นี้เนาะ นี่ มาชมผักของกูรูนะคะ พี่น้องจ๋าเนี่ย ผักสวยๆ เราก็มีผู้ช่วยด้วยนะคะ <laughs> ผู้ช่วยรดน้ำให้เราค่ะ <laughs> ไปนู่นแล้ว ทางนี้ก็มีผักนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ